ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวของปิกอัพ Isuzu D-Max ในต่างประเทศ กับการเปิดตัวเวอร์ชันใหม่เฉพาะตลาดเมืองจีน โดยบริษัทร่วมทุนอย่างชิงหลิง Isuzu ได้มีการแนะนำกระบะใหม่ล่าสุด มีความน่าสนใจทั้งในด้านงานออกแบบดีไซน์ รวมถึงขุมพลังดีเซลหลงยุค คือเครื่องยนต์ใหญ่แต่ได้กำลังน้อย แน่นอนว่าเวอร์ชันดังกล่าวอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มกระบะ high-end อย่างเช่น D-Max จากบริษัทเจียงซี Isuzu Ford Ranger รวมถึง Nissan Navara ซึ่งกระบะเหล่านี้จะมีสเปคออปชั่นที่จัดเต็มมากกว่า สำหรับปิกอัพ D-Max จากชิงหลิง Isuzu เป็นการเอาหน้าตาของตัวเตี้ยที่มีการขายในไทยไปใส่ในตัวยกสูง มีจุดสีดำด้านหน้าสองจุด ไม่แน่ใจว่าเป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์หรือไม่ อีกหนึ่งความแตกต่างคือมีกระจังหน้าสองแบบ ได้แก่โลโก้ Isuzu ปกติ กับแบบที่มีการแปะโลโก้ของบริษัทร่วมทุน ซึ่งถือว่าให้ความแปลกตาไม่น้อยนะครับ ถ้าเมืองไทยมีโลโก้ลักษณะนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับ ในส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง เอ ที สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด กระจกมองข้างมันจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ด้านหลังมีการแปะรหัส ที สามสิบ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด และเสาอากาศ shark fin ช่วงล่างของรุ่นนี้จะเป็นคอยล์สปริงปีกนกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบ จากการระบุข้อมูลในเบื้องต้น จะมีการใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาด สามพัน ซีซี รหัส สี่ เค เอช หนึ่ง สเปคจีนให้กำลังสูงสุดเพียง หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า ความประหยัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร เป็นการแบ่งชัดเจนกับบริษัทร่วมทุนอีกแห่ง อย่างเจียงซีอิซูซุ ซึ่งนั่นจะได้ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบตามยุคสมัย สำหรับการเปิดตัวของ D-Max จากชิงหลิงอิซูซุ คาดว่าจะมีขึ้นในเมืองจีนในเร็วนี้ครับ